Content is king คำนี้ยังคงใช้ได้เสมอ
ทำคอนเทนต์ยังไงให้น่าสนใจและได้สิ่งที่คนต้องการ
ทำคอนเทนต์ยังไงให้น่าสนใจอ๋อ รู้จักคำนี้ไหม Content is king คำนี้มันยังคงใช้ได้อยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม มันเป็นหลักฐานอย่างดีที่แสดงให้เราเห็นว่าคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆ ในการทำการตลาดในสมัยปัจจุบันนี้ ในยุคนี้การทำการตลาดส่วนใหญ่จะไปกระจุกตัวอยู่ในโลกออนไลน์เป็นหลัก เพราะว่ามันเป็นจุดที่คนเราใช้เวลาอยู่มันมากที่สุด มันไม่ใช่ป้ายบิลบอร์ด มันไม่ใช่โทรทัศน์ มันไม่ใช่วิทยุ และคำถามที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือเราจะทำคอนเทนต์ยังไงให้มันน่าสนใจ และได้ในสิ่งที่เราต้องการกับจากมันจริงๆ ซึ่งตัวผมเองอะผมเชื่อว่าในโลกนี้มันไม่มีใครที่จะเป็นที่รักหรือว่าถูกชื่นชอบได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จุดที่จะทำให้คอนเทนต์ของเราโดนใจคนดูได้มากที่สุดมันอยู่ที่สาระของเนื้อหาที่เราจะนำเสนอออกไป และจริตของผู้ถ่ายทอดมันก็เป็นอีกส่วนสำคัญด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะในส่วนแรกที่เราจะต้องนำเสนอคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์คนดูให้ได้มากที่สุด ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและเข้าใจได้ง่าย การทำคอนเทนต์ตอนนี้สามารถแบ่งออกได้เป็น สอง รูปแบบใหญ่ๆด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ Article อย่างที่สองเลยก็คือการทำคลิปวิดีโอ การทำคอนเทนต์ประเภท Article เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของการเขียนบทความ ไม่ว่าจะเป็นบทความ เอส อี โอ ลงเว็บ หรือการเขียนแคปชั่นใน Facebook ไอ จี หรือแอปพลิเคชันอย่าง X ก็ตาม การทำคอนเทนต์ประเภทนี้มันจะมีประโยชน์จากการค้นหาจาก Search Engine เวลาที่คนเขาค้นหาอะไรไปอ่ะ มันจะมีการแสดงผลด้วยการใช้คีย์เวิร์ด เพราะฉะนั้นอ่ะการทำคอนเทนต์ประเภท Article แบบนี้มันจะทำให้บทความที่เราทำไปอ่ะมันสามารถไปแสดงผลในหน้าแรกๆของ Google ได้ มันจะทำให้คนมองเห็นได้ง่ายมากขึ้น การทำ Article Content แบบนี้มันสามารถให้คำตอบแก่ User ได้ดีมากกว่าแบบอื่น มันเลยทำให้การแสดงผลคอนเทนต์ของเราอ่ะ มันแสดงอันดับได้ดีมากกว่าทำคอนเทนต์ประเภทคลิปวิดีโอ
แล้วเราจะเลือกทำคอนเทนต์แบบไหนดีล่ะ
เราจะเลือกทำคอนเทนต์แบบไหนดี สิ่งที่จะตัดสินว่าเราจะเลือกทำคอนเทนต์แบบไหนดี มันขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสื่อสาร ถ้าเกิดว่าธุรกิจหรือองค์กรของเรามีเว็บไซต์ เพจ Facebook ไอ จี เราก็อาจจะเลือกคอนเทนต์ประเภท Article เป็นหลัก แต่ถ้าช่องทางสื่อสารของเราเป็น เอ่อ TikTok หรือว่า YouTube เนี่ย เราก็ต้องเลือกคอนเทนต์ประเภทคลิปวิดีโอ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แนะนำจริงๆเนี่ย ก็อยากจะเลือกมันหมดทุกทางนั่นแหละ เพราะมันก็น่าจะดีกว่า เพราะมันจะได้ตอบโจทย์คนหลากหลายรูปแบบ แล้วเดี๋ยวนี้การสมัครช่องทางสื่อสารพวกนี้มันสามารถทำได้ฟรีอยู่แล้ว เราสามารถไปสมัครทิ้งไว้ก่อน เรายังไม่ลงคอนเทนต์ก็ได้ แต่ว่าการที่เราสมัครก่อนเนี่ย เราจะได้เลือกใช้ชื่อที่เราต้องการก่อน และเราค่อยมาทำคอนเทนต์ลงทีหลังเอาก็ได้ ขอแค่อย่าลืมรหัสใช้งานก็พอ ที่จริงที่เราแนะนำให้ทำทั้งคอนเทนต์ประเภท Article แล้วก็ประเภทคลิปวิดีโอเนี่ยมันยังมีเหตุผลอย่างอื่นประกอบด้วย คือนอกจากที่เราต้องทำคอนเทนต์ให้ตรงใจคนดูแล้วอ่ะเราจะต้องทำคอนเทนต์ให้โดนใจบอทของ Google ด้วย ซึ่งมันก็รวมไปถึงเครื่องมือค้นหาตัวอื่นๆด้วยเหมือนกัน แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีคอนเทนต์ทั้งประเภท Article ที่จะทำให้เราติดอันดับหน้าแรกได้ และเรายังมีคอนเทนต์ประเภทคลิปวิดีโอที่มันโดนใจคนดูด้วยเหมือนกัน ไม่ว่ายังไงแบรนด์หรือสินค้าของเรามันก็จะแพร่หลายเป็นวงกว้างได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าเรามีคอนเทนต์ทั้งสองรูปแบบอย่างที่บอกมา ทีนี้เรากลับไปย้อนประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ไอ้เรื่องทำคอนเทนต์ยังไงให้มันน่าสนใจและได้ในสิ่งที่ต้องการไอ้คำว่าได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยแน่นอนว่าเวลาที่เราทำคอนเทนต์ออกมา เราก็ต้องการที่จะให้มีคนเห็นเยอะๆ มีคนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการไลค์ การคอมเมนต์ การแชร์โพสต์ หรืออาจจะไปสู่การปิดการขายเลยก็ได้ แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยเวลาที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยเราเรามาดูก่อนเลยว่าตัวเราอะเก่งอะไร ถ้าหากว่าเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เราเก่งในเรื่องการทำก๋วยเตี๋ยว ความรู้ที่เราจะให้คนดูได้มันก็ต้องเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเราอาจจะสอดแทรกเรื่องอื่นๆ หรือเอ่อใส่ความบันเทิงเข้าไปหน่อยก็ได้ เพื่อที่จะทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันไม่น่าเบื่อโดยเฉพาะคอนเทนต์ประเภทคลิปวิดีโอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะต้องทำให้คนดูจำเราให้ได้ว่า ร้านเราชื่ออะไรและก๋วยเตี๋ยวของเรามันอร่อย การทำคอนเทนต์มันไม่มีถูกไม่มีผิดเว้ย แต่สิ่งที่สำคัญอ่ะ เราจะต้องคำนึงถึงภาพลักษณ์ขององค์กรของเราด้วย อย่าลืมว่าเวลาที่เราทำดีร้อยครั้งอ่ะ คนไม่จำ แต่คนจะมาจำในสิ่งที่เราทำผิดพลาดแค่เพียงครั้งเดียว และคนจะจำได้นานกว่าด้วย ดังนั้นเวลาที่เราจะทำคอนเทนต์อะไรอ่ะ อยากจะเน้นย้ำไปที่ให้ระวังเรื่องของการดูถูก หรือการเล่นตลกกับความรู้สึกของคน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำเลย เพราะว่าผลกระทบที่มันจะตามมา มันอาจจะทำให้คุณต้องทิ้งแบรนด์ของตัวเองไปเลยก็ได้ สำหรับคนไทยคอนเทนต์ที่จะทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย มันจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีความบันเทิง หรือเราอาจจะใส่ความบันเทิงเป็นหลักไปเลยก็ได้ แล้วค่อยสอดแทรกสินค้าหรือความรู้เข้าไปเพิ่ม เพื่อที่จะทำให้คนจดจำเราในภาพลักษณ์ที่เข้าถึงได้ง่าย แน่นอนว่าเราสามารถทำ hard sell ได้ แต่เราก็ต้องมั่นใจว่าคนดูจะต้องได้ประโยชน์จากคอนเทนต์ของเราจริงๆ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคอนเทนต์การทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวขายของ เราเอาสินค้าของเราเนี่ยมารีวิวให้คนเขาได้เห็นถึง detail ต่างๆ ได้เห็นข้อดีข้อเสียให้เขาได้มีความรู้สึกว่าเขาได้เปรียบเทียบ แล้วสุดท้ายเขาจะตัดสินใจซื้อของของเราเอง แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ควรที่จะยัดเยียดความบันเทิงเข้าไปในคอนเทนต์ของเรามากจนเกินไป หรือว่าหนีความเป็นตัวตนของเรามากจนเกินไป เพราะว่าความเป็นธรรมชาติ ความจริงใจมันก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คนดูคอนเทนต์ของเราเหมือนกัน นอกจากนี้เราอย่าลืมที่จะต้องลงคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยเขาติดตามช่องทางสื่อสารของเราในระยะยาว สรุปเลยก็คือการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจเนี่ย มันมันก็มีหลากหลายวิธี เพราะว่าการทำคอนเทนต์มันไม่มีถูกไม่มีผิด เราไม่จำเป็นที่จะต้องยัดเยียดความรู้สึกสินค้า หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการให้กับคนดู เราแค่นำเสนอสิ่งที่มันเป็นความจริงใจกับเรา เราอยากจะนำเสนออะไรเราพูดกับเขาไปตรงๆ เราอยากขายของเราก็ขายของเลย เราอยากจะนำเสนอความบันเทิง เราก็ใส่ความบันเทิง เราอยากใส่ความรู้ เราก็ใส่ความรู้ไปเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบิดเบือนมันอะไรขนาดนั้น แต่เราอยากจะแนะนำว่าอะไรที่มันดูจริงจังหรือเป็นทางการมากเกินไป คนไทยจะไม่ค่อยชอบ คนไทยชอบความบันเทิง ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาสาระความรู้กับความบันเทิงมารวมกันได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าตัวตนของเรามันไม่ได้เป็นคนที่ตลกอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตัวตลกให้ใครดูก็ได้ เพราะมันก็ไม่ใช่ตัวตนของเราอ่ะ ขอแค่เราทำวิดีโอที่มันมีสาระ เราเขียนบทความที่มันมีสาระ คนที่เขาค้นหาเขาได้คำตอบในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ แค่นั้นพอแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปที่เรามาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากทำคอนเทนต์ อยากทำเว็บไซต์ หรืออยากทำ เอส อี โอ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับ บริษัท ACE of Digital เรายินดีที่จะเป็น partner คอยดูแลให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน